สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อีโมจิไลค์โพสของ Facebook กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า k m, m k t h หรือกดผ่าลิง์จากการล่างกันไปได้เลยในตัวเว็บ m k m t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ k e m k t h นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มการดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ <S <S เป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่นาสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนงามสกุลจีนและผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเ <c oughs> ข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกลับไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง YouTube t i k t o k i n s t a g กร m นะคะ t w i t t e r นะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะกดไปที่ facebook กันเลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นไลฟ์โพดอีโมจีนะคะจะเป็นตัวอีโมจิต่างชาติจะเป็นตัวนี้นะคะบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะมีทั้งการรับประกันความเร็วและคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะพอเลือกเป็นรูปหัวใจด้านบนสุดตรงนี้นะคะในรลฟบริการหกสองสองแปดนะคะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยจากโพสที่ต้องการจะใช้บริการค่ะ ผมกลับไปเลือกโพสต์นะคะการเลือกโพสนะคะกดตรงเวลาก่อนเข้าไปเลยนะคะคัดลอกลิงก์และนําไปวางกันได้เลยค่ะตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้ยอดเดิมอยู่ที่ห้าสิบสี่นะคะคัดลอกลิงและนําไปวางกันได้เลยเติมเงนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กันไปหนึ่งร้อยนะคะในราคาแปดบาทเองกดส่งกันไปได้เลยค่ะระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันคะ่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะคจะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะในเล็กออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะคือเล็กออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อพัฒนที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนําเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้อดมินตรวจสอบกันได้เลยสถานะตอนนี้นะคะรอระบบดําเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR วโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอิ้อนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลตนะคะตัวนี้ ย้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตตัว <esto> น <scratches> ี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตวนิกก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5เปอร์เซ็นตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะเาืเพื่อนท่านใดนะะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนั่ง m a ออ order มาวางกระถุงได้เลยค่ะปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคณพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นานี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หนะ้นานี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ,นะคะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกรือรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดอีโมจิไลโพดก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะเป็นรูปลักษ์นะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMPCH ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยลองไปเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มการดูรฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะตัวบริการนะคะจะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะช่วยเปิดความปางของช่องนะคะช่วยเพิ่มความนา่าเชื่อถือนะคะก็อลองเลือกไปใช้บริการกันดูคะ่ะ